หนูดีมันด้วยจ้า
วันนี้มามีพาพี่ดี น้องไนล์น้องขุนเขา ดูสิ มาเที่ยวที่
หวานไดโนเสาร์
สวนไดโนเสาร์
ราชธานีอโศกนะทุกคน สวยมาก สวยไหมน้องไนล์สวยไหม
สวยครับฟรีด้วย
สวยมากเลย น้ำตกสวยไหม
ฟรี ฟรีด้วย
น้องไนล์ชอบอะไรที่สุด
ชอบชอบน้ำตกนี่แหละ
ชอบน้ำตกที่สุดเหรอ แต่ว่าที่นี่อ่ะเขาจะมี
นี่ครับ
อะไรนะ
มีกระดูกไดโนเสาร์
ที่นี่
มันมีไดโนเสาร์
ใช่แล้วป๋า
ใช่ที่เนี่ยมันจะมีไดโนเสาร์นะน้องๆรู้ไหมเดี๋ยวเราจะไปตามหาไดโนเสาร์กันดูดีกว่าว่าเราจะเจอไหมดีไหม
เราจะไปตามหาไดโนเสาร์
ไป ใช่เดี๋ยวเราจะไปตามหาไดโนเสาร์กันเดี๋ยวดูว่าเราจะเจอไม่เจอดีไหมพร้อมยังพร้อมยัง
นั่นนะสิ
พร้อม
ไปพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลย
มันจะมีจริงเหรอ โอ้นี่ไงป๊าป๊ามามีเห็นเส้นทางแล้ว ตรงนี้ ใช่ไหมพี่ดีไปโอ้เด็กๆอุปสรรคเยอะมาก
โอ้ยชนชน
วันนี้เราจะตามหาไดโนเสาร์เจอไหมเนี่ย มันกว้างมากเลย
ใช่
จะเจอไหมคุณเขา
เราต้องไปหา
วิ ทุกคนทุกคนเราเจอสระน้ำสระน้ำแบบใหญ่มาก
สระน้ำไหน ตรงไหนป๊า
เล่นไหม
นี่ไงนี่ไงดูดิ
โอ้โห
มี มีตัวอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง
มันมีตัวอะไรบ้างอะป๊า
หมูเด้งหมูเด้ง
เฮ้ย
หมูเด้ง
เหมือนหมูเด้งเลยทุกคนอยู่ในน้ำอ่ะ ขุนเขา ใช่หมูเด้งไหม
ใช่
โอ้โห ขุนเขาขุนเขานั่งตัวอะไรเนี่ย
หมาดุหมาดุ
หมาดู
ใช่
จัดจานมา
เฮ้ย
อุ้ยให้เกียรติหมาหน่อยหมาดุมาก
ลง
<laughs>
ให้เกียรติหมานิดนึง
หมาน้ำลายยืดแล้วเนี่ยพี่ดีดูสิหมามันนอน เดี๋ยวเราไปสำรวจซิว่า แถวแถวนี้อ่ะมันมีตัวอะไรอีกอ่ะ
อยากลงน้ำ
มีแมวน้ำด้วย
แมวน้ำ เฮ้ยจริงด้วยทุกคนตอนนี้น้องของเขาเจอตัวอะไรแล้วก็ไม่รู้นะสองตัว เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ ดีตัวอะไรอ่ะ หมาหมาง่วง
เนี่ย
หมาง่วงใช่ปะ
ยังไงน่ะ
ตัวนี้เหรอ อ๋ออันนี้ก็หมาเหมือนกันหมาเจ้าเล่ห์
นี่หนูเจอสไลเดอร์
อืม
อะไรนะพี่ดี
หนูเจอสไลเดอร์
สไลเดอร์เหรอ โอ้ทุกคนตรงนี้เขาก็จะมีสไลเดอร์ด้วยนะ ใหญ่มาก แล้วก็ยาวมากด้วย เด็กๆมาเร็วเราจะต้องรีบไปดูไดโนเสาร์นะ ว่าแถวนี้มันมีไหมเฮ้ยน้องไนล์ไม่ใช่ไดโนเสาร์ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมพี่ดี
ไม่
อุ้ยพี่ดีเขาก็เป็นรูปหัวใจด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ไม่ใช่ไดโนเสาร์นะ
มีกระเป๋าไดโนเสาร์
เฮ้ย ตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้มันก็ยีราฟอ่ะทุกคน ตัวนี้อะไรอ่ะดูไม่ออกเลยแพะหรือเปล่าพี่นาย ใช่แพะไหม แบะ แบะ พี่นาย พี่นาย เฮ้ย พี่ดี พี่ดี น้องไนล์ดูสิ กลายเป็นแพะแล้วอ่ะ เอ้าแล้วอย่างงี้จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ยน้องไนล์ งับงับเฮ้ย อะ โอ้โหน้องไนล์ตกอกตกใจหมดเลย เฮ้ย นี่มัน
ไดโนเสาร์
ใช่ไดโนเสาร์หรือเปล่าพี่ดีไปถ้างั้นเราไปดูดีกว่าเพราะตอนนี้เราตามหาไดโนเสาร์เจอแล้ว
ปะ
ไปถ้างั้นเรารีบไปดูดีกว่าว่าตรงไดโนเสาร์อ่ะเขามีอะไรหรือเปล่า โอ้โห ไดไดโนเสาร์ที่นี่เขาแบบเท่มากเลยอ่ะมีน้ำออกมาด้วยอ่ะ เด็กๆสำรวจดีกว่าว่าตรงไดโนเสาร์ที่นี่อ่ะเขามีอะไรด้วยพี่นาย
เฮ้ยทำทำไก่ไดโนเสาร์
เห็นไหม เจออะไร ไหนไหน เฮ้ย พี่ดี พี่ดีเจอไข่ไดโนเสาร์อ่ะ
ไข่ไดโนเสาร์
นี่ไง ไดโนเสาร์ออกไข่ด้วย
ป้าเราไปหากันต่อ
ดีแสดงว่าแถวนี้เขามีไข่ไดโนเสาร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่
ไหนคุณคุณเจออะไร
เป็นเด้
เอ้ย คุณ คุณก็เจอไข่ไดโนเสาร์เหมือนกัน ตอนนี้เราเจอไข่ไดโนเสาร์สองไข่แล้วนะ โอ้ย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  พี่นาย ตอนนี้พี่นายเก็บไข่ไดโนเสาร์โอ้ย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 ยังไงยังไง เอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วนะเนี่ยน้องไนล์
ไปสู้แล้วกัน ยาย
ได้มากี่ได้มากี่ไข่ขอดูหน่อย
สองไข่
โอ้โหได้มาสองไข่นะทุกคน
อันนี้เป็นกินเนื้ออันนี้เป็นกินพืชเฮ้ยมันมีมันมีเสียงอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้
มันมีเสียงอะไรข้างในด้วยเฮ้ยน้องไนล์ตรงนั้นน่ะ
มามีเห็นไข่สีดำอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ เรารีบไปเอาดีกว่า เพราะว่าเราช้า มันอาจจะหายไปก็ได้
เด็ก อุ้ยต้องเบาๆนะขุนขุน
เออให้มัน
โอ้อุปสรรคเยอะมากเลยนะทุกคนถ้าตกน้ำไปนี่แบบแย่เลยอ่ะ น้ำเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิ
ตอนนี้เราได้ไข่ไดโนเสาร์มาห้าฟองแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลย
เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า
แกะนี่เราได้แล้ว
ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะไข่ไดโนเสาร์ที่เราไปเก็บมาจากที่ไหนนะพี่ดี
อ่ะ
ราชธานีอโศกโอ้โห เนี่ยไข่ไดโนเสาร์จริงๆนะเพราะมันเป็นรูปอะไรคุณเขา รูปไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยทุกคน มันมีเสียงด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนมีบอกด้วยว่านี้เป็นตัวอะไร
พี่ดีอยากรู้ไหม
อยากรู้
ว่าข้างในมันเป็นตัวอะไร
อยากรู้
อ่ะถ้างั้นน่ะพี่ดีลองแกะดูดีกว่าว่าข้างในเป็นตัวอะไร
I S M R
พี่ดีได้ไข่ไดโนเสาร์สี
เราอาจจะได้แบบนี้นะ
สีเขียวเขาเรียกว่าเขียวแก่
หรือว่าตัวนู้น
ไหนลองแกะดูสิแกะดูก่อน
เดี๋ยวเราพี่จะได้คุยกับตัวนู้น
เฮ้ย มีอะไรอ่ะในนั้นอ่ะ
เฮ้ยของหนูเป็นถุง
เป็นหงส์ไม่ใช่ไดโนเสาร์เหรอทุกคน
เอ้ย
ไดโนเสาร์
มิวเสา
นี่ไง อ๋อเขาให้เราประกอบอ่ะพี่ดีถ้างั้นพี่ดีต้องประกอบตามรูปนี้แหละ
เสา มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อแล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะทุกคน
ค่อยประกอบที่หยัน
นี่ไง อ่าเดี๋ยวระหว่างพี่ดีประกอบเดี๋ยวเราจะดูของพี่นายพี่นายเป็นสีดำนะ
กับสี
สีเทาอ่ะเอาตัวไหนก่อน
เอาอันนี้ก่อน
อ่าแกะแกะดูเลย เฮ้ย
อุ้ยมี
เฮ้ย สีดำจริงๆด้วย
เรื่อง
ทุกคน
ผสมพันธุ์เฮ้ย
อุ้ยอันนี้เหมือนพี่ดี
ผสมพันธุ์อันนี้ผสมพันธุ์นี่เฮ้ยอันนี้แรปเตอร์แบบผสมพันธุ์
อ่ะเดี๋ยวให้พี่นายประกอบนะ
ที่นั้นได้
พี่นายได้ไข่ไดโนเสาร์สีดำก็เป็นไดโนเสาร์สีดำแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่ได้รู้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของขุนเขากัน
เราต้องแยกออกจากกันแบบนี้น้องไม้
อ่ะเฮ้ยอย่างนี้เหรอโอ๊ยเจ็บหัว ไหน
ยังไงแกยากจัง
แกะได้แล้ว
ได้ดูนะ
อ๋อขุนเขาได้สีอะไร
เดี๋ยว
ขุนเขาได้สีเขียวทุกคน นี่
แล้วก็ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวตัวนี้แบบมีแกะให้นะเพราะมันแกะยากมากเลย เฮ้ย สีเขียวเหมือนกันเลยอ่ะ
สีเขียวกับสีเขียว
ใช่แล้ว
นี่เป็นตัวคอยาว
อ่าตอนนี้เด็กๆกำลังตั้งใจประกอบ ไข่ไดโนเสาร์ เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆจะได้ตัวอะไรกันบ้าง นี่
เจ๊เจ๊
เอ้ย
กัน
นี่มันไดโนเสาร์จริงด้วย
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์หงอนไก่
น่ารักเลยอ่ะ ไดโนเสาร์งอนไก่ของคุณเขา โอ้โห
ไดโนเสาร์คนนี้
ในของพี่ดี
ทำไม ทำไมมันรีบย่านะ
โอ้ย ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์หรือจระเข้เนี่ย
อะไร ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย
พี่ดีตัวอะไร
ของพี่นายวิเท่อะป๊าของพี่นายเท่มากชี้เล็ก
โอ พี่เล็กของพี่นายสวยอ่ะ
หล่อเลยอ่ะ
มันไม่ใช่ทีเลยครับ
แจ่มแจ่มมากเลยทุกคน
ส่วนภาพมันที่ของหนูเดี๋ยวนะนะ
โอ้โห ว้าว
มันคือแรปเตอร์แบบผสมพันธุ์ หนึ่งเอา
นี่อันนี้ตัวคอยาวนะครับน้องๆใช่นี
คอยาวนะคะ นี่่
ว้าว
เอ้ย
นี่
นี
ว่ายน่้ำ ว่ายน้ำ
นี
โอ่
ดูเอ้า
้
ทำไมมัน
<laughs>
ทำไมมันแล้วมัน
ขาผิดด้าน
แล้วมันจะเดินยังไงทีนี้
ใส่สลับด้านหรือเปล่า
โอ้โหเด็กๆในที่สุดเราก็แกะไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ประกอบไดโนเสาร์จนเสร็จเลยนะอุ้ยอันนี้มันผิดทางคุณ
ป๊าป๊านี่แต่ละ
มันเอาหัวลงอย่างนี้แล้วมันจะกินยังไง
ป๊าแต่ละตัวมีแฝดด้วยนะ
จริงเปล่าไหนโอ้โห
แต่หนูไม่มีแฝดคนเดียว
อันนี้คอยาวอันนี้ตัวอะไรครับพี่นาย
อันนี้ของแรปเตอร์ผสม
หนู
อันนี้
ทีเล็ก
แรปเตอร์ผสมทีเล็กเหรอโอ้โห
ใช่
อันนี้ไดโนเสาร์หงอนไก่ใช่ป่ะเนี่ยโอ้โห
ไม่ใช่
ไดโนเสาร์อะไร
มันมีเขา
มีเขาด้วยอันนี้ไทรเซอราทอปส์
อันนี้ อันนี้ไดโนเสาร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโอ้หัวหลุด
ไหน ไดโนเสาร์กระโดด
หัวหลุด
ไดโนเสาร์กระโดดไกลแวว โอเคคลิปนี้เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะตามหาไดโนเสาร์เจอแถมยังเจอไข่ไดโนเสาร์ด้วยสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องไปกันก่อนนะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
ให้กำลังใจ ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีแล้วก็ช่องโอนายช็อตแล้วก็ช่องน้องขอมาเยอะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยแล้วก็ช่องบ๊ายบายไดโนเสาร์ที่ปน